สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาสับเปลือกมะพร้าวค่ะ มาสับเพื่อจะนำไปไว้ใช้เองนะคะทุกคน สับหยาบนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ เพราะว่า เราจะไปผสมดินปลูกต้นไม้ จริงๆแล้วตามร้านเขาก็มีขายนะคะเนี่ย แต่ว่าเราไม่ซื้อดีกว่า เพราะเราเรามีเปลือกมะพร้าวเอง แล้วก็มานั่งสับดีกว่า เวลาว่างๆ ใช้เวลาว่างของเราเป็นประโยชน์นะคะ เดี๋ยวเราสับเสร็จแล้วเราจะนำไปแช่น้ำนะคะทุกคน นี่ค่ะ หลายๆคนอาจจะรู้นะคะว่าในเปลือกมะพร้าวนี่มีสารแทนนิน แต่บางคนที่ยังไม่รู้ ก็นำไปปลูกต้นไม้เลยนะคะ โดยไม่ต้องแช่น้ำ แต่สุดท้ายแล้ว ต้นไม้เราก็ไม่เจริญเติบโต แล้วก็อาจจะตายได้ค่ะ การที่เราใช้เปลือกมะพร้าวไปผสมดินปลูกต้นไม้ ช่วยเพิ่มอากาศในดินนะคะ ช่วยให้ดินโปร่ง ระบายน้ำได้ดี แล้วก็เก็บความชื้นได้นานด้วยค่ะ ไม่ว่าเราจะปลูกไม้ดอกไม้ประดับได้หมดเลยนะคะ เสียงมีดดังดีไหมคะ ดังชัดมากเลยค่ะทุกคน พูดถึงเปลือกมะพร้าวเมื่อก่อนยายพิมพ์ก็ไม่รู้นะคะว่าเอามาถึงจะต้องมาแช่น้ำก่อนยายพิมพ์ก็ไม่รู้ยายพิมพ์ก็นำไปปลูกต้นไม้เลยค่ะทุกคน ต้นไม้ ไม่โตไม่ไปไม่มาเลยค่ะ กลายเป็นต้นไม้แคะแกนไปเลยค่ะ แล้วบางอย่างก็ ตายไปเลยนะคะทุกคนเพราะว่าสารแทนนินก็เป็นกรดเกลือนะคะกรดเกลือที่ ไม่ละลายนะคะ เดี๋ยวเราสับเสร็จแล้วเราจะนำไปแช่น้ำนะคะ ประมาณนี้ค่ะน่าจะพอแล้วเพราะว่า เราได้แช่ไปแล้วกระมังหนึ่ง เดี๋ยวตามที่แช่กันเลยค่ะทุกคน นี่อันนี้จะพิมพ์แช่ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพิมพ์จะเติม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปด้วยนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงคือเขาช่วยย่อยสลายนะคะทุกคน ทุกคนอาจจะว่าทำไมจะต้องแช่ไม่แช่ก็ปลูกได้ไม่แช่ก็ปลูกได้นะคะแต่ว่า เราอาจจะเสียใจทีหลังที่ว่าเราปลูกต้นไม้ที่ว่ามีราคาซื้อมาอย่างแพงแต่กลับมาปลูกแล้วไม่งามแล้วก็ตายไป มันจะรู้สึกเสียดายอะค่ะ แช่ไว้อย่างน้อยๆต้องถึงสามวันนะคะทุกคน เดี๋ยวเรา แช่ไว้ อย่างวันนี้พรุ่งนี้ก็ต้องมาถ่ายน้ำใหม่นะคะแล้วขึ้นมาแล้วเราต้องไปตากแดดให้แห้งนะคะทุกคน แล้วค่อยนำมาใช้นะคะ ใส่น้ำให้ท่วมกาบมะพร้าวนะคะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะพิมพ์ว่าครบอาทิตย์ถึงจะมาเอาขึ้น นี่เลยค่ะต้นไม้ที่จะพิมพ์ปลูกไว้ เป็นไงคะ อันนี้คือใช้กาบมะพร้าวรองก้นกระถาง ไม่ใช่แค่จะช่วยระบายน้ำได้ดีนะคะ น้ำหนักเขาก็เบาด้วยค่ะเนี่ย ถ้าเราจะปลูกขายหรือปลูก คล้ายๆกับว่าจะปลูก เอออยากย้ายที่วางย้ายที่ตั้งอะไรเงี้ยแล้วก็ หยิบได้ง่ายเบามือค่ะ มีเพื่อนทักค่ะผ่านหน้าบ้าน นี่ค่ะ อันนี้ไปซื้อมาจากแม่ค้า เขาเรียกว่า เนกกระทาค่ะทุกคน ซื้อแต่ต้นไม่มีดินไม่มีกระถางค่ะ แม่ค้าขายให้แปดสิบบาท แล้วยายพิมพ์ก็มานำลงกระถางเองโดยใช้เปลือกมะพร้าวที่เราสับเองอะค่ะ เป็นไงคะ โอเคไหม นี่ค่ะ มีฮกหลงกับเขาด้วยนะคะ จะขายได้ราคากับเขาบ้างไหมเนี่ย ต้นไม้ของยายพิมพ์ทุกต้นล้วนแต่ ใช้กากมะพร้าวที่สับเองเท่านั้นนะคะทุกคน นี่ค่ะ ไม่ได้ซื้อของตลาดมาใช้เพราะว่า เราก็พอมีเวลาทำเองดีกว่า การที่เราแช่เปลือกมะพร้าวหนึ่งคือการ เราได้กำจัดพวก อะไรอะไข่เพี้ยไข่หนอนไข่อะไรที่มันติดมาในเปลือกมะพร้าวอะค่ะ เป็นการกำจัดในตัวด้วย เป็นอันว่าโอเคนะคะ ที่พิมพ์ทำไว้นะคะ นี่ค่ะ เบามากค่ะทุกคน เอาเป็นว่ายายพิมพ์ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายพิมพ์ด้วยนะคะ ยายพิมพ์ขอสัญญาว่าจะกลับไปหาทุกคนค่ะ ที่มาหายายพิมพ์ จะช้าจะเร็วแต่ก็จะกลับไปค่ะ สวัสดีนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ